สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดคันเบ็ดปักไว้ครับนี่ครับ น้องนี่แหละครับพี่น้อง สิเป็นจังไดครับถ้า ลุ้นถาเบิ้งน้ำกันครับผม ลุ้นไปน้ำกันชมไปน้ำกันครับพี่น้องกับบรรยากาศแบบ บ้านๆเฮาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ สุดยอด อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศครึมๆคือเก่าครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดกันครับพี่น้องสิเป็นจังไดครับ นี่ผมเอาเบ็ดคันยาวมาใส่ครับ เบ็ดปักเบ็ดปัก โอ้ย หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง ผมได้ยินคือยังเสียงปลาดินครับ คือเสียงปลาดินเดี๋ยวพี่ น้อง เสียงปลาดิน เสียงปลาดินล่ะครับผม เอาละครับผม เดี๋ยวปลาดุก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 ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา นี่ครับผม ปลาดุกโอ้ย ตัวสวยครับตัวสวยเหลืองอุ้ยหุย นี่ครับผม มาแล้วครับแต้มแรกเป็นปลาดุกครับ หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง หลังนี้ จังส่งเงียบๆโอ้พี่น้องปากกา นี่ครับ ปากกากับมาครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ย นี่ครับมื้อนี้ใส่น้ำลึกจักหน่อยนะครับพี่น้อง ตัวที่สองเป็นปากกาครับ ปากกานี่ครับ ครับผม พี่น้องขอใส่ถุงมือก่อนครับพี่น้อง งั้นหาบ่พอ ใส่ถุงมือกันครับ จังจับปลา ดีผือบาทครับผือหลาย จับปลากันจังอันนี้เนี่ยมันมื่นปวด ไปครับลุยต่อ ครับพี่น้องโอ้ ลุยน้ำเลิกได้ครับมัน เบ็ดคันยาวเขามาปัก มาถือครับเนี่ย ใส่น้ำปลาเลยครับเนี่ย ครับผม บูเขาใส่เลาะในป่า ลองเบิ่ง โอ้หลังนี้ ปลาดึงนะครับพี่น้อง หลังนี้ดึงครับผมนี่ครับ หลังนี้มีการดึงเกิดขึ้นแล้ว แม่นหยังล่ะพี่น้องดูโอ้ โอ้ พี่น้อง เป็นหยังครับเป็นหยัง นี่ครับผม โอ้ คอปลาคอ นี่ครับผม นี่ ปลาใหญ่มันอยู่ในป่านี่ครับพี่น้อง โอเคครับ <coughs> เก็บครับ <coughs> พี่น้องมันหมุนใส่ ในป่า ทางนี้บ่ถือครับพี่น้อง บ่ดิน นี่ครับมีห้อยดึงอยู่ เพื่อปลาหน่อยมาดึงครับ นี่ครับ <laughs> ทางไหนก็เป็นปลาผือเอ้า รุ่นหลังต่อไปครับ นี่ครับพี่น้องมันในป่าหม่องนั้นเราได้มาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ไปสี่หลัง <laughs> ได้มาตัวหนึ่ง หลังนี้บ่ถือ มันเป็นดอนอยู่ครับ ปลามันขึ้นไปอยู่หันละ สี่หลังในตัวหนึ่งเอาไปรุ่นหม่องอื่นครับไปที่นี่ นะครับ <coughs> โอ้ หม่องนี้เบ็ดคือเป็นแนวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดคือเป็นแนวนี้ ย่านบ่อยู่อยู่พี่น้อง เนี่ยครับ บ่อยู่อีหลี ครับผม โอ้ เบ็ดจมอีกแล้วครับพี่น้อง เบ็ดจม อยู่บ่เนาะ ครับพี่น้องเบ็ดจมเดี๋ยวเบิ่งกันครับอยู่บ่ เบ็ดคันยาวนะครับเพราะใส่น้ำลึก โอ้โหพี่น้องโอ้โห ใช่แล้วไม่ใช่แล้วออกมาไหมออกมานี่ พี่น้อง ครับผม ในการอีกแล้วครับ นี่ ลงมาลึกๆครับปลาคอ <laughs> เอาละครับ เก็บครับผม ครับพี่น้องบรรยากาศลุยน้ำลึกครับมื้อนี้ <laughs> เอา ลงมาลึกๆครับหลังจากมื้อนั้นใส่ตื่นๆแล้วถือปลาเข็งหน่อย เข็งหน่อยต้องหาเบ็ดหน่อยๆมา ก็บ่หน่อยนะครับแต่ว่ามันปลาเข็งปากมันหน่อย แหบกินเบิดก่อน <laughs> บ่ถือเบ็ด ครับลึกๆก็ยังมีแหบอยู่เด้ครับนี่ ซุ่มร้อนๆนี่ ปลาเข็งทั้งนั้นแหละผมว่า มื้อนี้ลงเลิกเลย <laughs> ครับพี่น้อง หลังนี่ถืกปลาเด้อครับนี่ เห็นขาวๆ ปลาหยัง โอ้โห ปลาเสี่ยมครับพี่น้อง นี่ ปลาเสี่ยมก็กิน เอา กินก็เก็บครับผม นี่ครับ เป็นปลาเสี่ยม ตาย นี่ผม มื้อนี้ผมใส่ไส้เดือนใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องนี่ กะว่าบ่ให้ปลาน้อยกิน นี่ครับ ไส้เดือนมื้อนี้ ได้ไส้เดือนใหญ่มา ว่าได้ตัวใหญ่ <laughs> ลงน้ำเลิกลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ ครับ ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ น้ำเข้าเกือบแล้วครับ เพราะว่ามันหันน้ำกอ น้ำกอรองเท้าขาด น้ำเข้าแล้ว หลังนี้ก็จมครับผม จมมีปลาบ่ล่ะ บ่มีครับ ไปครับผม โอ้ย บ่ดินบัวๆอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> หลังนี้ก็บ่ถืกครับ สายย่อนๆ หลังนี้มีปลาดึงด้วยครับ ปลาดึงครับผม ปลายังไงพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ ปลาเข็ง <laughs> มาแล้วครับนี่ แต่มันตัวใหญ่อยู่ครับ น้องปลาเข็งนี่ ต้องหาเบ็ดแบบน้อยๆครับ มันจังกินดีครับผม ส่วนใหญ่ปลามันบ่อึดเหยื่อกินครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยครับ ท่วมหญ้าท่วมหยัง มีแมงไม้ มีหยังกิน มีแนวกินหลายครับ คันน้ำลวดน้ำจังซี้ น้ำท่วมหญ้า เลยบ่อึดเหยื่อกินครับ ก็สิกินพอดีปานใดเด้อครับพี่น้อง คันฝนใหม่ๆ ไคอยู่ครับ อันนี้มันมีน้ำมีหยังแล้ว นี่ครับ พาลุยน้ำใส่เบ็ดครับมัน ตัวใหญ่ก็บ่มีเนาะครับพี่น้อง โอ้ บัวบัวบัวอยู่ บ่มี ก็บ่ถืกครับ ดึงอยู่ซื่อ ดึงบ่ถืก เก็บกันครับ ครับพี่น้อง ลักษณะเป็นปลาเข็งนะครับ กิน นี่ครับ ดึงประมาณนี้ <coughs> เหลือบ่กี่หลังแล้วครับพี่น้อง ลุยนำปลาเลยครับพี่น้อง กะว่าปลาใหญ่มาพ้อ มันก็บ่มาพ้อครับพี่น้อง อ่ะ ยังคือเก่า หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง โอ้โห โห โห นี่จะสิ โอ้ย หลังนี่ถืกได้ครับเนี่ย ปลายังครับพี่น้อง เห็นขาวๆ นะ ปลาตองครับ ปลาตองกับตัวหน่อย ได้หลายตัวใครอยู่ครับเนี่ย เอา เก็บครับ ครับพี่น้องเบิ่งผลงานกันครับ เบ็ดเฮาเบิดแล้ว นี่ครับผม ได้การอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าได้การอยู่ เพราะว่าค่อตัวงามอยู่ครับนี่ ค่อสองตัว นี่ครับ อยู่นำป่า ได้ปลาค่อกับปลาดุกครับ เนี่ยครับ ปลาซุ่มนี่หลายนี่ ซุ่มกินเหงื่อที่ดีนี่ครับ ซุ่มปลานี่ ไอ้ปลาปากหน่อยๆ นี่ครับผม เอา ถือว่าได้การอยู่ครับมื้อนี้ ลงน้ำลึกลองเบิ่งเลาะนำป่า ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หากินแบบบ้านๆ พามาลุ้นเบ็ดปักนำกันครับ มื้อนี้เอาเบ็ดคันยาวมาลงหนองนะครับ กับผลงานก็ได้พอแกงอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ได้เกินป่นอยู่ครับมื้อนี้ ก็ปลาส่วนใหญ่มันอยู่นำป่าของหกครับพี่น้อง มันหม่องใส่มันก็ใส่ยากครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ลองมาลุยเลิกๆ ลองเบิ่งครับ เพราะว่าใส่ตื้นๆ มื้อนั้นมันมีแต่ปลาเข็งน้อยๆ ตอดกิน ปลาเข็งก็หลายครับพี่น้อง ปลาเข็งปลากา ผมว่านะ ซุมปลานี่มาตอดเล่นเหงื่อ ก็ต้องหาเบ็ดน้อยๆ แล้วครับ มาลองปักลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด ก็เดี๋ยวจั่งถามมาลองกันครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งจั่งบ่พลาดคลิปครับผม แต่คลิปต่อไปหากินแบบบ้านๆ สิพาไปหยัง ไปลุ้นหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ